โอ้มีปลากินเบ็ดเลี่ยงหลังเลยครับแต่ว่าอยู่ปะวะ โอ้ยหลังนี้ก็อยู่ ติดเลี่ยงหลังเลยครับเมื่อกี้ยามอยู่หลังนั้น อันนี้โตงามครับปลาคอ เข้ามานี่เข้ามานี่นี่ครับผม โอ้โหติดเลี่ยงหลังเลยเบิ่งกันครับผมโอ้โหดึงคอขาเงือบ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 อยู่ครับผม ปลายังวะ โอ้ ขอน้ำรองคอจังหน่อยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับ มาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้กะพามาใส่เบ็ดครับผม เบ็ดนี่เฮ็ดมาใหม่ อ่าประมาณห้าสิบหลังครับผม เฮ็ดมาใหม่นี่เปลี่ยนเบ็ดใหม่ เปลี่ยนดวงเบ็ดใหม่ให้ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าจากที่เคยใส่ครับผมสายนี้เป็นสาย พี อี เหนียวเนืบครับสาย พี อี นี่ โตเป็นโลก็บ่ขาดครับผม เบ็ดเบ็ดที่ใส่นี่เบอร์เก้าครับ เราขั้นไม้ เบ็ดไม้พร้อมหาสิบหลัง มาลุ้นมั้งครับว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้ใส่เหยื่อฮวกคือเก่าครับผม เดี๋ยวใส่ฟังตัวขามนี่ก็น่ามา พื้นที่ใส่บ่หลายครับ หน้ามันเป็นหน้าลุมครับผม หน้าลุมแล้วมันก็มีน้ำมา มาท่อนกันอยู่นี่สามสี่ไฮครับผม ปลามันก็มาร่วมกันอยู่นี่ ปลาบ่กระจายครับผม <laughs> บางคนเห็นผมมาใส่คือมีน้ำน้ำมันนั่นหน้ามันนั่นลุ่มครับผมฝนตกลงมาหน่อยๆน้ำก็ขังแล้วครับ เดี๋ยวใส่ตัวนี้กัน อ่ะเดี๋ยวจังไดก็ขอตัวใส่เบ็ดกันครับผมเดี๋ยวจังมายามน้ำกันตอนมืดๆค่ำๆครับผมอ่ะขอใส่เบ็ดกันครับ ครับพี่น้องผม ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ ค่ำพอดีเลย เดี๋ยวสิไปนั่งพักจักน้อยหนึ่ง <laughs> นั่งพักเศร้าเมื่อยจักน้อยหนึ่งเขาจังสิพามาหยาบครับผมจากรอบสองรอบครับ เสียง แมงง่วงครับผมว่าเป็นเสียงแมงอี มี เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าเสียงแมงง่วงครับห้องเอ๊ะเสียบหูขนาดเลย เสียง เสียงนกตุ่มห้องตุ้มตุ้มตุ้มจ้ะครับผมนกตุ่มหลายนะแต่ว่าบ่ได้ล่าครับผม เสียงนกตุ่มตุ้ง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 ครับ หลายอยู่นกตุ่ม แต่ว่า มันหลาอะไรครับ <laughs> เป็น นกอนุรักษ์ครับผม เดี๋ยวขอตัวไปพักจักหน่อยไป ฮะนั่งเศร้าเมื่อยจักหน่อยเดี๋ยวพามายามตอนค่ำๆครับ โอ้ยเก็บมันตก <laughs> เทียงวัดสูงครับผม ครับพี่น้องผม เศร้าเมื่อยจักหน่อยครับ มานั่งพักอยู่เถียงเขาเจ้า เมื่อยแห้ง เดี๋ยว หาแนวแก้เมื่อยเนี่ยจักหน่อยครับ <laughs> แก้เมื่อยจักหน่อยครับผม ให้ปูก่อนครับผม เด้อปูเอ้ย ลูกหลานมาหาอยากหากินขอให้มันมัน ได้ปลาไปอยากไปกินปกปักรักษาอย่าได้ตื่นได้ท่วงขอให้มันมันครับ โอ้ ผมไม่ได้เอาอันนี้มานำครับ บ่มีแก้วติดถุงมานำเลย ลืมแก้วอ่ะยกเลยครับผม <laughs> ลืมแก้วลืมแก้ว อืม จดจัดขนาดครับผมเอาเดี๋ยวจังไดก็ขอตัว นั่งพักจักน้อยหนึ่ง พอมืดจักหน่อยเดี๋ยวที่พาไปยามเบ็ดต่อครับผม เพื่อหมัน <laughs> ครับพี่น้องผมนั่งพักสักเบือดหนึ่งครับผม ส้มเมื่อยเรียบร้อยครับหนาที่ประมาณทุ่มนิดๆครับผม ที่พามายามเบ็ดโอ้ดังแรก เปิดเดิมดังแรกเงียกับเบิดเลยครับ เอาเดี๋ยวขอตัวใส่เงียกันครับผม เดี๋ยวลังใดถือจังที่ไทยเบิ่งครับเดี๋ยวขอใส่เงียลังนี้ก่อน เนี่ยไปลังข้างหน้า ขั้นเบ็ดติงงึบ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 ครับผม จักสิเป็นป่ายังบ่เดี๋ยวตั้งกล้องจังหน่อยครับผม รุ่นซอยกันครับ เอาวันนั้นก็ติ่งอยู่แม่นรุดหรือเปล่า ปลาคอครับผม ใสสวย นี่ครับผมแต้มแรก มาแล้วครับ ปลาช่อนครับผมใส่ปนครับอ่ะเดี๋ยวขอเก็บมันครับ ล้างข้างหน้านี้มีอาการครับผม เบื้องปลายัง ปลาคอครับผม ปลาคอน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องหน่อยจังหน่อยครับ เดี๋ยวสิหลุด หญ้ากันเหนียวเหนียวครับผม อ่าเรียบร้อยครับผม ปลาข้อน้อยครับน้อยก็ใส่ปนครับผม <laughs> ใส่ปนที่ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนึงเอาเอาคือเอาครับผม หลังนี้ก็มีปลาถึกเบ็ดครับผม ปลาคอหน่อย อีกแล้วครับท่าน ตักแน่จังน้อยครับผม <laughs> เดี๋ยวว่าที่เอาเนื้อตักมาแล้วมาตัก ปลาคอหน่อยครับผม ใส่ซ้ำกันกับตัวที่สองเลยครับนี่ครับผม เอาถือว่าหมันอยู่ครับ หลังนี้เห็นตะกอเขาดินงึบๆครับผม มาลุ้นเบิ่งว่า สิ ตัวใหญ่ส่ำใด สิอยู่บ่ใส่สวยครับผมแนมเห็นตัวแล้ว เป็นปลาคอครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยดึงดึง ดึงดึง โอ้ย วับอืมเรียบร้อยครับผม นี่ใส่สวยเลยแต้มที่สามที่สี่แต้มที่สี่ครับผม ครับพี่น้องผม ยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับรอบแรกเข้า ปลาสามสี่โตครับผมปลาสี่โตมีแต่ปลาคออยู่ แต่ปลาคอเลย ฮะถือว่าโอเคครับผมหมานอยู่พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกสำหรับ รอบแรกเดี๋ยวรอบสองเข้ามาลุ้นกันต่อครับขอ นั่งพักจักนิดนึงเดี๋ยวเราสิมาลุ้นรอบสองต่อครับผมไปขอนั่งพักจักหน่อยครับ ครับพี่น้องผมเดี๋ยวสิพามายามเบ็ดรอบสองครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มครับ ประเดิมลังแรกโอ้ยเหี้ยหลอนอีกแล้วครับ เหี้ยมากินวะเหี้ยหลอนวะเดี๋ยวไปเบิ่งหลังไม้ก่อน หลังนั้นนี่กินตลอดแต่หังบ่ถือผ่าใส่ปลาเค็งหน่อยมากินครับ หลังนี้เด้ มีแนวมากินบ่โอ้หลังนี้ก็หลอนครับผม มันบ่ถือ หลังข้างหน้าเด้ มีมากินมาเลย หลังนี้ก็หลอน หังบ่ถือ <laughs> หลังนี้เด้หลังนี้คือส่องสี เอออันนี้ยังยังอยู่ครับเอาเดี๋ยวขอใส่เงี้ยหลังนี้กันครับ หลังใดถือจังสิไทยเบิ่งใหม่ครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับผม เบ็ดจมขนาดนี้เลยครับ ป๊อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป่ายังคอ เบิ่งกันครับผมโอ้โหดึงคอขายงึบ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 อยู่ครับผม ป่ายังวะ โอ้ปลาดุกครับผมตัวใหญ่เลย โคตรพ่อโคตรแม่ปลาดุกครับผม <laughs> ฟอด นี่ครับผม เจอเบ็ดใหม่ครับ โอ้ย ประมาณสี่ขีดครับ <laughs> ประมาณสี่ขีดห้าขีดครับผมปลาดุกตัวนี้ โอ้โห ใหญ่ครับครับ เอาเดี๋ยวขอเก็บครับ เมื่อกี้หลังนี้ถือปลาดุกใหญ่ครับผม ถ้าได้เสียบเหยื่อเลยครับ เดี๋ยวได้ยินเสียงขนายุบยุบยุบอยู่ครับ นี่ครับ ติดเลี่ยงหลังครับผม เดี๋ยวเบิ่งก่อนที่เป็นปลายัง ปลาดุกอีกป่ะหรือจะเป็นปลาคอ ติดเลี่ยงหลังเลยครับผม อันนี้ก็เบ็ดจมครับ ปลาดุกครับผมอุ้ยปลาดุกตัวใหญ่ครับเลี่ยงหลังเลย เสร็จละ ดึงไปทางไหน ติดเลี่ยงหลังครับผม ปลาดุกอันนี้ก็ปลาดุกตัวใหญ่ครับ อุ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ประมาทครับผมเนื้อตักเอามาอย่างดีบ่ตัก <laughs> โอ้ยหลุดซ้ำสิ่งเลยวะปลาดุกตัวไง หลังนี้มีปลาดึงเบ็ดยุบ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 ครับผม แนมเบื้องนี้เป็น ปลาเข็งครับผม นี่ครับผม ปลาเข็งแม่เป็นไงครับ ครับพี่น้องผม ยามเบ็ดรอบสองเสร็จเรียบร้อยครับ ได้ปลาสองตัว ปลาถึงเบ็ดสามตัวครับผมปลาดุกตัวหนึ่ง <laughs> ปลาดุกตัวหนึ่งเฮ็ด ด้วยความประมาทครับผมอันนี้ตักมาอย่างดีบ่ตักนะยกขึ้นมา มันเกาะมิ้นเดียวครับผม ปากมันเลยขาดมันเลยหลุดซ้ำโอ้เสียดายอยู่แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ซ้ำตัวที่ได้หรอกครับตัวที่ได้มานี่โอ้ใหญ่แห้งครับผม สี่ขีดห้าขีดพุ่นแหละครับ แต่ก็ปลาเข็งตัวหนึ่ง อ่ะผลงานรอบดึกก็ถือว่าโอเคครับผม พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก เดี๋ยวถามมาลุ้นกันมื้อเช้าอีกเทื่อนึงครับผม เพื่อหมันเพื่อได้ตื่มกันครับผมอ่ะลุ้นซอยกันครับผม มาเบิ่งผลงานของเฮา คืนนี้ครับผม เห็ดหลุดไปตัวหนึ่งครับผม <laughs> ตัวที่หลุดนี้นาที่ซ้ำปลาคอตัวนี้ครับแต่ว่าหังเป็นปลาดุกครับผม เบิ่งปลาดุกตัวนี้ป๊อดใหญ่ครับครับผม ฮะถือว่าใช้ได้ดอกครับผมอาจจะบ่มานปานใดแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินครับ สวัสดีครับผมสวัสดีตอน เช้าๆสายๆ <laughs> ออกมาสายครับผมพามายามเบ็ดเมื่อคืนนี้เฮ็ดปลาดุกหลุดไปตัวหนึ่งเอาซาเอาซาเอาอันเนี่ยตักมาอย่างดีครับผม บ่ยอมมันนี่เฮ้ยเบ็ดหลังนั้นคือเป็นสันวะ ปอ กอเขามันนี่เลยครับ ปอโง่เนี่ยมากกว่าเขามันนี่เละ แต่ว่า ปลาก็ตัวน้อยเฮ้ นี่ เนี่ยมากกว่าเขามันนี่เละแต่ปลาตัวน้อยนึงครับ อ่ะประเดิมหลังแรกครับผม มันๆครับเดี๋ยวขอเก็บกันครับ หลังนี้เบ็ดสีกลมๆครับผม บ่รู้สิอยู่บ่บ่ เดี๋ยวเบิ่งลักษณะคือสิบ่อยู่โอ้ยหลุดครับผม อืม ว่ามันเบ็ดบ่ถือปลาครับผม ถือปลาเสย แต่ว่าคือตัวน้อยแต่ว่า ตักได้อยู่บ่นี่ ตักบ่ได้ครับผม มันก็ ปลามันก็หมุนไปหมุนมาเนาะ มาเข้าแล้วบาดนี้ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บนี่ครับผม ปลาดุกหน่อยครับเอ้าหลุดพอดี <laughs> โอ้คันแม่นว่าตักนี่หลุดแท้ๆครับ ทุกตัวน้อยแท้ บัดตัวหลุดตัวหลุดมันขึ้นไงกว่านี้อยู่ครับ นี่ครับ ปลาดุกหน่อยครับ โอ้จับยากยากเลยตัวหน่อยสิ มันกำสอดเงียงบ่ได้ โอ้มีปลากินเบ็ดเลี่ยงหลังเลยครับแต่ว่าอยู่บ่วะ โอ้ยหลังนี้ก็อยู่ ติดเลี่ยงหลังเลยครับเมื่อกี้ยามอยู่หลังกัน อันนี้โตงามครับปลาคอ เข้ามานี่เข้ามานี่นี่ครับผม โอ้ติดเลี่ยงหลังเลย หลังนี้ปลาคอครับผมนี่ครับผม ใส่งามๆเลย โอ้ บ่คิดว่าที่ถือเลี่ยงหลังครับผม เอาเอาเอาเดี๋ยวดิ้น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 มันสิหลุด เอาใส่ถุงก่อนครับตัวนี้ อืม เรียบร้อยครับผม เอาเออติดเรียงหลังคุณสองหลัง <laughs> ยางว่านี่ติดอยู่นี่อีกตัวหนึ่งเสยครับ อันนี้เกาะเต็มเต็มปตักกระไรครับผม แต้มที่สี่ป่าวะนี่ น่าจะแต้มที่สี่ครับผมรอบเสา ปลาปลาครอปลาครอ อ่าโอเคครับผม หลังนี้เห็นเบ็ดดินดินครับผม อยู่ในป่าป่ายังวะ ปลาเข็งครับปลาเข็ง แม่บักใหญ่ครับผม เรื่องปลาเข็งครับ ตัวปลานะ <laughs> ตัวหน่อยเลยครับ <laughs> เอาอีกแต้มหนึ่งครับผม หลังนี้กับปลาข้อน้อยครับผม ถึงแต่ตอนไหนบ้างครับเสือกจนจัง โอ้โอ้ดอก <laughs> ตักเอาก้อนครับผม เพื่อความปลอดภัย นี่ครับผมอีกแต้มหนึ่ง ใส่ปนครับ กู้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม เบ็ดไม่หาสิบหลัง ปลากะ บ่น่าจะถึงสิบตัวหรอกครับผม น่าจะเจ็ดแปดตัว แต่ว่ากะอ่ะพอได้แล้วคาบอีดอกเมื่อคืนกะ เมื่อคืนกะนาที่ได้พ่อๆนี่แหละครับผม ยามสองรอบ อันนี้รอบเช้ารอบเดียวครับผม บ่รู้ว่าแม่เฒ่าเฮ็ดกับเขาวหรือยังเพราะว่าผมออกมาสาย ป่าที่ใดเมื่อคืนแม่เฒ่านาเสียดกับเขาวแล้วครับ เดี๋ยวเฮา กลับบ้านกันครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งว่าแม่เฒ่าเฮ็ดหยังกินหรือว่าเพิ่นยังทันได้เฮ็ดเฮาก็จัง กลับไปเฮ็ดครับผมไปเมื่อครับผมสายละ มาเบิ่งผลงาน รอบเช้าครับผม นี่แหละปลาหกเจ็ดตัวครับผมในตัวงามมันตัวหนึ่ง แม่เฒ่า ต้มปลาป่นครับผม ปลาดุกครับปลาดุกใหญ่ตัวเมื่อคืนนี่ต้มป่นครับ มาเลยครับพี่น้องผม กินข้าวน้ำกันครับผม ป่นปลาดุก ผัดผักบุ้ง แล้วก็ลวกข่าครับผมลวกหน่อข่า อืม ไปแล้ว ก่อนกินข้าวครับผม <laughs> ขอน้ำรองคอจังหน่อยครับผม
แต่ว่ายังบ่สุก
พอกินข้าวแซ่บครับ
ฝาด
อืม จุดจัดขนาดเลย มาครับมา กินน้ำกันครับบัดนี้ ป่นปลา ปลานานี่นี่ เฮ็ดป่นครับผมแซ่บที่สุดแล้ว <laughs> จะไปต้มปลาแกงก็ บ่คักปานใดครับ ใครจะต้มจะแกงนี่ต้องล่อนาเขาเหลืองครับ นานี่นี่ป่นครับผมแซ่บ มาเด้อครับเด้อ ใครท่านได้กินข้าวกินน้ำกันครับ
แม่ยำได้อยู่ปะเนี่ย ได้เลย บง
เมื่อคืนด้วยความประมาทครับผม <laughs> เห็ดรุดตัวหนึ่ง คิดว่ามันสิกรเนี่ยครับยกขึ้นมา ปากขาดรุดซ้ำ ครับพี่น้องผมจังใดก็ขอตัวกินข้าวกันครับมักคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ